เลยอ่ะกลัวแมวอ่ะ มาดูมันสิ มาดูมันดิดูมัน ดูมันดิ ร้อน มาดูมันดิ ทำไงเนี่ย เขาเป็นอะไรเนี่ย เจ้าเป็นอะไร เจ้าเป็นใคร มาจากไหน ขึ้นมาหากันเนี่ยดูสิ ดูมันดิ มีไหมแบบเนี้ยเนี่ยมีไหมเนี่ย ขึ้นมาหาแบบเนี้ยมีไหมเนี่ย ขึ้นมาทำไมเนี่ย ไปหากินนู่นน่ะ ขึ้นมาทำไมลูก ทั้งแมว ทั้งหมาทั้งไก่รัก เขาบอกมีแต่สัตว์รัก Amazing Thailand Amazing ดูสิดูมันดิ เจ้าไก่ลงไปเดี๋ยวนี้ ลงไปเลย ลงไปดิ ลงไปลูก อันนี้ก็หมา เอาลงไป บอนนี่ เอาลงไป ลงไปเร็ว เอาลงไปเร็ว ไม่ยอมลงอ่ะ เอาลูก แม่จะไปแล้ว ชักเกอร์ เนี่ยเกาะตรงนี้เลยเนี่ยเห็นป่ะ